วันนี้เราจะผัดถั่วงอกนะครับ ถั่วงอก7 ขีด เต้าหู้1ก้อน10 บาทเลือดหมูก้อนครึ่ง10ก้อน7 บาทนะครับก้อนครึ่งก็10 กว่าบาท พริกแดงจินดา ผักชี10 บาทนะแต่ใช้ไม่หมดหรอกครับ ต้นหอม หมูสับกับหมูชิ้น นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลงมือทำกันเลยครับ นี่ยังต้มไข่อยู่นะ มีกระเทียมด้วยครับกระเทียมแล้วก็มีน้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวครับน้ำมันหอยแค่นี้ครับ เดี๋ยวดูกันครับการปรุง ใส่อย่างนิดหนึ่งหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ปิดไฟนะครับใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อย กระเทียม เจียวให้หอมเลยนะครับ ใส่เต้าหู้ขาว ทอดให้ไหม้เลยนะครับ เอาแค่พอเหลืองพอนะครับเต้าหู้เอาใส่เลือดครับเหมือนกันนะครับให้เหลืองหน่อย ใส่เลือด ก้อนครึ่งนะ
เราต้องใส่กระเทียมนะ
ใส่เลยครับเลือดให้มันไหม้เหมือนกัน ให้มันเหลืองเหมือนกันนะครับ กลับไปเลยครับ สับปั้นก้อนลงไปนะครับ ให้มันสุกครับ หมูสับใส่ลงไป น้ำมันหอยไปเลยครับ วันนี้เราไม่ใส่นะครับน้ำมันหอยหวานมากครับยี่ห้อนี้ โอเคครับใส่ประมาณเนี้ย ช้อนโต๊ะนะครับช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ถั่วงอกลงไปเลยครับถั่วงอก7 ขีดครับวันนี้ เยอะมากครับ กินให้สะใจไปเลยครับ ใส่ผักไปเลยครับ ผักชีต้นหอมครับเราต้องการไม่ให้มัน เละมากนะครับให้มันกรอบๆนะครับ เยอะมากคือมัน10 บาทเนี่ย โอ้โหงามอร่อยของครับกินแต่ผักครับวันนี้บำรุงด้วยผัก ช่วงนี้ถูกครับ กำ10 บาทนี่กำแบบกำมือใหญ่ๆเลยครับต้นหอมผักชี เดือนกุมภานะกลางเดือนกุมภา จินดาครับเพิ่มสีสัน แก่อาหารนะครับ พริกไทยไปครับ ขั้นตอนสุดท้าย จากกลัวทำเยี่ยงอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติก็มันนะครับปรุงให้ดีนะครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลครับวันนี้ผมใส่น้ำตาลเลยเพราะว่า น้ำมันหอยไม่หวานอยู่แล้วสวรายงานครับแก๊งลูกแมว ผัดถั่วงอกเลือดหมูเต้าหู้ขาว เอาผักไปจากสวนหลังเขาของหลานนะครับเนี่ยมี มะเขือเปราะกระเจี๊ยบสดๆเลยครับนี่อาหารสดคือยานะครับแต่นี่ดองก็ได้ครับ ดองก็ช่วยย่อยนะครับนี่ดองไว้กินเอง
ตอนนี้เนี่ยทั้งรุ่นพี่ทั้งช่างรุ่นพี่รุ่นพ่อทั้งนายจ้างเนี่ยไม่เอาในมอสแล้วนะคะ
ต้นหอมดอง พริกปลาร้าเนี่ยเพิ่งทำวันนี้ครับ อร่อยมากเลยครับ
บอกให้ตำรวจคุมตัวออกจากบ้านไปเลยก็แจ้งตำรวจมานะเพราะว่าเขาก็มีอาการเมาสุราเกิดจะกลัวว่าจะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้
เผ็ดนะครับ โอเคครับไปกินข้าวแล้ว